จ้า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 1และ2 3และ4 5 6 7 8 1และ2 5 6
5และ6และ7
อายจังเลย คนถ่ายก็อายจังเลย อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มช้าๆเอาตรงไหนต่อเอาตรงนี้มั้ง1และ2และ3และ4 7และ8 1 2จ้าจ้าจ้า1และ2 3และ4 7 8 9 10 3และ4 5 6จ้าจ้าจ้า ติดตรงไหน ได้หมด อ่ะติดตรงไหนเอาช้าๆเอาแปดไหนเอาแปดสุดท้ายก็ได้ขามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาซ้ายขึ้น1และ2 3และ4 5 6ชัดชัดชัด เวลาเข้าเต้นอย่างเงี้ยมันจะขัดขัดแต่พอเข้าเพลงแล้วมันจะได้ เอาแปดเอาแปดนี้ เอาแปดที่หัน1 2 3และ4 5และ6 7และ8มันเหมือนแมมโบ้น้องเล็ก5และ6 7และ8สลับขา ได้ได้ได้
ทำไมมาข้างหน้าอีกอ่ะ เออแพ้ผิดท่า
โอเคไหมคะ
เกินไป
ติดตรงไหนไม่รู้จะบอกว่ายังไง
ไม่ผิด
เอา